ตกหลุมรักเธอเมื่อได้เจอว่าใจมันเผลอทำลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นพรหมลิขิตเพื่อคู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้โดนใจ หรือเธอมีวิชาคาถาสะกดใจหากว่าใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอกับฉันก็วนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา คนโสดมีหรือเปล่าคนโสด โอ้โห คนบ้าอะไรที่น่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือจะมีวิชา คาถาสะกดใจหากว่าใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียวร้องได้ช่วยกันแค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอแค่เธอส่ง รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องฟลุ๊คได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผม วันนี้น่าเสียดายนะครับผมสุดหล่อของเราไม่ได้มานะครับ
อ่าฮะ
พอดีไปติดสาวที่นครสวรรค์นะครับมาไม่ได้
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไอคนที่ติดสาวยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใครครับ
พี่แบงค์ไง
ไม่ใช่ไม่มี
อ๋อ พูดเรื่องจริงแล้วปฏิเสธเลยนะ
อ่ะโอเค
ขอถ่ายรูปหน่อยพี่ รูปละ20นะ ช่วงนี้โปรโมชั่น
ทำไมฮะ
4 รูป
ยังไง
4 รูป200
ฮะ นี่ถูกเหลือเกิน
หยอกหยอกหยอก วันนี้มีคนโสดมาหรือเปล่า มาหรือยังมาหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยถึงว่าแล้ว
ทำไม
ไม่มีอะไรหรอก
เอา
FC น้องลิลลี่มีหรือเปล่า
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงดังๆต้อนรับน้องลิลลี่